สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT แปดหนึ่งสาม Channel อ่า ก็ห่างหายกันไปสักพักนะครับ ก็มีงานหลายงานครับตรงนี้ ก็ไปทำเป็นนายหน้าขายที่ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อมีรางวงรางวัดก็ไปให้เขานะสีผิวก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะ ถ้าอยากขายก็เอ่อมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมติดต่อ อ่าเขาเรียกว่าติดต่อเอ่อคนซื้อให้ อ่า เอางี้เข้าเรื่องกันนะครับ วันนี้วันนี้ก็คือในช่วงที่ผมหายไปอ่ะมีหลายท่านที่สั่งของผมมาเยอะมาก เป็นแถบหน้ากระดาษเลย ก็อยู่ประมาณสามร้อยหน่อ คือหน่อผ่านะหน่อที่ชำเองอ่ะ ผมไม่ได้ปล่อยให้มากแล้วตอนเนี้ยผมปล่อยให้แค่ท่านละห้าหน่อสิบหน่อเอ่อซึ่งผมก็รับท่านที่มากๆไปแล้วเนี่ยประมาณท่านละสองร้อยหน่อเนี่ยผมรับไปท่านหนึ่งแล้วก็ท่านละสามสิบหน่อเนี่ยผมว่าผมจะรับสักท่านหนึ่งแล้วก็ไอ้ที่มาเป็นขอผมร้อยร้อยหน่อเงี้ยก็ ผมอาจจะค่อยๆทยอยแบ่งให้เหมือนกันครับ ก็อาจจะให้สักท่านก็รวมแล้วประมาณสักเกือบสามร้อยหน่อนะอ่า ส่วนท่านน้อยๆท่านย่อยๆก็ผมวันนี้ผมจะส่งให้เลยผมว่าของผมพอมี ก็คือไอ้ที่เคมด้วยผมก็ส่งให้เหมือนกันนะเพราะผมก็ไม่ได้ไม่ได้หนีไปไหนนะครับผมขอขอขอโทษแล้วที่ช้าเพราะว่า งานมันเยอะจริงๆช่วงนี้ อ่าก็วันนี้ก็คือผ่าหน่อกันแล้วก็เลยจะมาอ่าบอกก่อนครับว่าผมไม่ได้หายไปไหน แล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากสั่งหน่อผ่าผมอะเดี๋ยวให้ผมดูนะให้ดูหน่อผ่าที่จากต้นแบบเนี้ยนั่งโอยร้องโอยนั่งโอยลุกโอยอันนี้ <laughs> งานหนักนะครับ นี่นี่นี่เหียกำลังผ่าอยู่ครับ ก็นี่ลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้หน่อหน่อจะบอกก่อนว่าหน่อช่วงเนี้ยมันขาดแคลนนะก็ไม่ได้สวยมากครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยบางอย่างนี้บ้างอ่ะอย่างนี้บ้าง แล้วก็แบบนี้เหี่ยเขาก็ผ่าเหมือนกันแบบนี้อ่าหน่อไปหน่ออยู่ไหนนี่นี่นิดหน่อยเองเนี่ยขึ้นมาโผล่เมหน่อยเดียวอ่าหน่อยหน่อยเดียวก็ผ่าครับเอาหน่อยเดียวก็เอา แต่ว่าเออผมจะอธิบายก่อนว่าที่หน้าหน้าช้ำก็คือไม่เกี่ยวกับหน่อใหญ่หน่อเล็กนะครับ ที่หน้าช้ำคือเกี่ยวกับราก ที่ผมส่งไปรากที่รากมันจะสวยไงครับรากสวยรากสวยโอกาสงอกเนี่ยคือเร็วและรอดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไอ้แบบว่าที่ผมผ่าบางทีรากไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยแต่หน่อสวยเงี้ยบางทีมันรอดยาก ซึ่งสู้แบบเอารากเยอะๆไปดีกว่าเอารากสวยๆไปดีกว่าแล้วหน่อเนี่ยค่อยว่ากันว่าเล็กหรือใหญ่เพราะว่าบางทีผมไม่สามารถหาหน่อที่สวยจะเท่ากันได้หมดนะครับเพราะตอนนี้ลูกค้าเยอะมาก ผมก็จะเน้นที่ว่าเอ่อแข็งแรงปลอดภัยให้กับลูกค้าอ่าถ้าท่านใดที่ว่าเข้าใจก็สั่งผมไม่ได้ครับแล้วก็อืมเก็บเงินปลายทางส่วน ระยะเวลาณตอนนี้ คือ ระยะเวลาณตอนนี้ก็คือเอ่อ เดือนนี้เดือนตุลา ขอเป็นกลางพฤศจิกายนนะครับที่ผมจะส่งของให้เอ่อท่านที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้โทรมาได้โทรมาสั่งจองได้ผมก็จะให้คิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งก็ถ้าผมได้ของก่อนผมก็จะส่งให้ก่อนอย่างนี้ไปเรื่อยเหมือนกัน ก็ตอนนี้กำลังค่อนอยู่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ค่อนนะ ซึ่งวันนี้ผมส่งผมจะส่งให้ประมาณสักห้าหกท่านพอครับวันนี้ เพราะของของน้อยครับของน้อยเลยผมว่าขออธิบายก่อนว่าอ่าของก็จะเป็นแบบนี้หน้าหน่อก็ไม่ได้สวยมากแต่ว่า เน้นเน้นรากเน้นเน้นกรุบ ให้ใหญ่และชำและโต โตรอดปลอดภัยอ่าผมเน้นอย่างนี้มากกว่า นะครับมาดูกันนี่ ชุดนี้ผมกำลังค่อนไว้อยู่ ก็กำลังจะแทง หน่อออกตานะครับ ก็คือวางในน้ำเลย แต่ก็ยังยังไม่ออกยังไม่ออกก็คือชุดเนี้ยผมกะว่าจะไว้ให้พี่ อะไรนะ ศักดิ์ชัยนะของพี่ศักดิ์ชัย ที่ที่คุณลุงสั่งไว้ประมาณเท่าไหร่นะคุณลุงของพี่อ่ะสั่งไว้มาร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนะครับก็ผมผมบอกว่าผมให้ร้อยห้าสิบหนึ่งให้ร้อยห้าสิบก่อนได้แต่ว่าสองร้อยเดี๋ยวก็ดูอีกทีนะครับก็ ชุดเนี้ยผมจะเตรียมไว้ให้พี่ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าถ้าผมส่งของไปเนี่ยสมมติว่าผมขาดแคลนจริงๆเนี่ย เออผมจะไปเอาในนี่ให้เลยเดี๋ยวผมพาไปดู ผมจะไปเอาในโรงอบให้ ก็คือพูดง่ายๆผมถอนของผมอะใส่ถุงไปเลย แต่ว่า เป็นแบบกลุ่มเล็กนะที่ผมไม่ให้ไอ้ไม่ใช่กลุ่มเล็กไอ้นอเล็ก เพราะว่าถ้าผมให้แบบมีใบไปอะเดี๋ยวมันจะไป คายน้ำแล้วตาย ก็เลยว่าเอาแบบไม่มีใบไปจะดีที่สุดครับก็เดี๋ยวไปดูกันที่โรงอบเลยแล้วกัน
One hour later.
อ่า ครับก็มาถึงที่โรงอบ ซึ่งก็ถ้าวันนี้ของไม่พอจริงๆจะใช้โรงนี้ให้นะครับ ตันตัน ร้อนจัด นี่ครับเดี๋ยว นี่ ถ้าไม่ทันจริงๆเดี๋ยวจะเอาพวกนี้ให้หมดเลย ก็คือผมรับประกันมีของนะแต่ว่าท่านต่อไปท่าน ชุดต่อไปผมขอเป็นเดือนพฤศจิกากลางกลางเดือนแล้วกันเพราะว่า ถ้าผมให้หมดเนี่ยของที่ ท่านที่สั่งเป็นต้นที่ว่าปลูกสำเร็จแล้วเนี่ย จะ ขาดแคลนนะครับเลยว่า ผมต้องรับผิดชอบทั้งสองสองฝั่ง ก็เลยว่าเดี๋ยวจะทยอยให้ ซึ่ง วันนี้สี่สิบเจ็ดต้นได้แน่นอน อ่า ร้อนหายใจไม่ออกให้ดูหน่อกันนะเพราะพอสวยอยู่ครับพอพอสมควร แต่แบบเนี้ยผมให้ไม่ได้แล้ว ไอ้เนี้ย พอมันจะเกิดการคายน้ำแล้วเดี๋ยวเอาไปแล้วมันจะเหี่ยวและตายอ่ะ ปิด ก่อน ไป ก็อ่ะวันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปก็เดี๋ยวจะ ให้ดู ให้ดูท่านที่ผมอัปเดตไปนะ เพราะว่าเอ่อ อี พี ที่แล้วนู้นที่ผมปักป้ายเขียวๆไว้อะ จะมีท่านที่ได้ไปแล้วซึ่งครั้งนี้ครบแล้ว ของนี่นี่คือพี่ท่านสุดท้ายของปีนี้นะครับ ของคุณกิติศักดิ์ร้อยห้าสิบต้น รับปลายธันวานะครับก็ของพี่ก็ใกล้ครบแล้วร้อยห้าสิบต้นแล้วก็ เบอร์โทรตามหลังนี่คือศูนย์ห้าห้า นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกอีกท่านนึง ให้ดูวิวด้วยนะครับ นี่ อันนี้ ของคุณป้าจินตนา ร้อยต้นเบอร์โทรศัพท์ตามหลังเก้าสามหนึ่งเก้า ได้แล้วครับป้าถ้าป้าจะมาเอาหรือจะให้ผมส่งนะ ได้เลยครับของป้าสวยมากเลย นี่นะครับหนึ่งร้อยต้นอ่า ส่วนต้นตัวเมีย ต้นตัวเมียไอ้อย่าผมลืมบอกไอ้ที่ว่าผ่าหน่อแบบเนี้ย ไอ้ที่ผ่าแบบเนี้ย ผมให้เป็นเมล็ดไร้หนามไปนะ ก็คือเอาไปชำเป็นเมล็ดเองครับ ซึ่งก็เอ่อที่อื่นขายไม่รู้นะแต่ว่าผมไม่ขายแต่ผมให้แบบเมล็ดไปก็พี่ก็ลองไปเพาะไปปลูกเอาเอง อ่า ก็คือถ้ามีตัวเมียไม่มีตัวผู้มันก็ไม่ได้ลูก ส่วนอันนี้ต้นที่ผมจะแถมสำหรับท่านที่มาเอาต้นแบบ มาเอาต้นแบบนี้ เอาต้นแบบนี้ที่ผมจะแถมคือตัวเมียไซส์นี้ ก็คือจะโต โตน้อยหน่อยเพราะว่าผมเพาะไม่ทันแต่คือ ผมก็ไม่ได้ขายผมก็ให้ฟรีแล้วก็ ถามอัตราการเป็นตัวผู้เท่าไหร่ อัตราการเป็นตัวผู้นี่ เจ็ดเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าเจ็ดสิบแล้วกันผมตีให้น้อยๆหน่อย อัตราตัวผู้เนี่ยถ้าสิบต้นเนี่ยเป็นตัวผู้เนี่ยสักเจ็ดต้นตัวเมียสามต้น ก็อันนี้คืออัตราปกติของสละหรือระกำที่เพาะด้วยเมล็ด ถามว่ามันกลายพันธุ์ไหมก็สละกำเนี่ยมันจะไม่กลายหรอกครับมันก็จะเป็นแบบระกำเป็นเกสรของมันเขาไป อินโดก็เหมือนกันอินโดก็มันก็จะเป็นแบบ ของเขาไปแต่สุมาลีนี่ไม่ได้นะถ้าเพาะเม็ดได้เสร็จเลย รสชาติเป็นอะไรไม่รู้เป็นระกำเป็นกลายเป็นอะไรไม่รู้มันกลาย นี่ครับแต่อันนี้ผมใช้เออลืมลืมอธิบาย ไอ้ไรหนามที่ผมใช้จริงๆอ่ะมันคือระกำนะ ระกำไร้หนาม นะครับก็คือสละตัวผู้เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเลยผมใช้เกสรระกำเนี่ยต่อกับสละสุมาลีเอา ลูกที่ได้ก็คือจะเป็นหนึ่ง เม็ดหนึ่งกีบคือสวยเอาไว้สำหรับสำหรับทำรอยแก้วดีมากส่วนรสชาตินี่คือเหมือนกัน แต่ว่าของผมเนี่ยจะร่วงยากกว่า อ่าอันนี้คือความพิเศษของเขา นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนท่านใดบอกว่าไอ้ตัวผู้ตัวเมียมันเท่ากันแล้วหรือไม่ตัวเมียมันจะมากกว่าตัวผู้ถ้าแยกเมล็ดหรือเลือกเมล็ด ไม่จริงอะพี่ไม่เชื่อก็เอางี้ไม่เชื่อลองไปถามหลายๆสวนที่เขาลองปลูก สละด้วยเมล็ดก็คือผมแนะนำให้ไปถามไอ้สละอินโดอะ สวนที่เป็นอินโดอะจะรู้ครับ ว่าปลูกเมล็ดจริงๆอะ ตัวผู้ต้นเมียเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ ครับก็ ลองมาดูนะครับลองศึกษาดูหลายส่วนครับจะได้ทำความเข้าใจ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดกันใดผมก็ขออภัยนะครับแล้วก็สั่งของเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซทิ้ง ทิ้งเฟซทิ้งเบอร์ไว้ให้ ของจะได้พฤศจิ กลางเดือนอ่าครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ